สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง เรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะเล่านี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นของคุณมรกต ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาจะซ้ำเติม เผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ เรื่องราวของคุณมรกตได้บอกว่า เขาเกิดมาในครอบครัวที่มีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน คุณมรกตเป็นคนที่สอง มีพี่สาวคนเดียว และเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของแม่ตั้งแต่เล็ก ออกจากโรงเรียนแค่ชั้นป ห้า เพราะต้องออกมาเลี้ยงน้องซึ่งยังเล็ก ส่วนพ่อก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่เคยสนใจจะรับผิดชอบภาระของครอบครัวเลย หาเงินได้เท่าไหร่ ก็เอาไปใช้ส่วนตัวจนหมด แม่ก็เลยต้องต่อสู้ดิ้นรน หาเงินให้ใช้ เพราะแม่ว่าถ้าพวกเราขืนรอเงินจากพ่อก็คงจะต้องอดตายแน่นอน แม่ต้องพายเรือ ขายกับข้าว พวกผัก กะปิ น้ำปลาตามหมู่บ้าน ซึ่งเป็นชนบทที่ยังอยู่ห่างไกลตลาด ไม่มีถนนหนทาง มีแต่ทางน้ำแค่ทางเดียว แม่จะซื้อกับข้าวขาย ก็ต้องพายเรือไปซื้อที่ตัวเมือง ไกลประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเมตร วันหยุดหรือปิดเทอม ข้าพเจ้าก็จะนั่งหัวเรือช่วยแม่พายเรือขายของ เมื่อแม่คลอดน้องออกมาใหม่ๆ ก็จะได้พี่สาวและข้าพเจ้าค้าขายแทน ช่วงนี้พี่สาวและข้าพเจ้ายังเรียนอยู่ชั้นประถม ข้าพเจ้ายังโชคดีที่ได้เรียนต่อจนจบชั้นปกศสูง แต่ก็เหมือนมีกรรมมาบัง จบมาก็สอบบรรจุกับเขาในเขตกรุงเทพ แต่ไม่ติด จะไปสอบบรรจุต่างจังหวัดก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย และไม่มีประสบการณ์กับเขาด้วย จึงติดแค่ตำแหน่งสำรองในเขตกรุงเทพ และไม่มีโอกาสได้ด้วย ข้าพเจ้าทำงานทุกอย่างโดยไม่เลือกงาน ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตก็พอใจ แม้จะเป็นแค่เพียงงานชั่วคราว ตามโรงงานก็ตาม จนมีโอกาสได้รู้จักกับสามีที่อยู่ด้วยกันจนทุกวันนี้ เมื่อก่อนนี้สามีของข้าพเจ้ายังมีนิสัยชอบดื่มเหล้า เล่นการพนัน โดยเฉพาะเล่นม้าและหวยทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นใต้ดินหรือหวยรัฐบาล และก็ยังแถมสูบบุหรี่จัดอีกด้วย คุณสมบัติที่ไม่ดีมีครบถ้วน แต่ก็ยังดีที่มีนิสัยเมตตาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนกว่าอยู่เสมอ เช่น ตอนวันปีใหม่เราก็จะไปกราบหลวงตาที่ราชบุรี ตอนจะกลับบ้านเจอเด็กที่รู้จัก พ่อแม่ของเขาแยกทางกัน ก็ช่วยเหลือโดยให้เงินเขา กลับมาถึงบ้านโดยไม่มีเงินเหลือติดกระเป๋าเลยสักบาท พ่อของข้าพเจ้าทำงานใกล้ชิดกับเขา รู้นิสัยที่ไม่ดีของเขา จึงไม่ชอบ พ่อรู้ว่าเราชอบกัน และจะไปเที่ยวด้วยกันก็โกรธ โดยจะไปแสดงกับแม่ของข้าพเจ้า แทนที่จะอบรมสั่งสอนข้าพเจ้าเอง พ่อไม่เคยที่จะให้คำสั่งสอน ปรึกษาหารือ พูดคุย หรือถามทุกข์สุขกับลูกๆเลย ถ้าตอนนั้นพ่อพูดกับข้าพเจ้าดีๆ มีเหตุผล ไม่ดุด่า โวยวาย ข้าพเจ้าก็ต้องเชื่อฟังเป็นแน่ และก็ยังมีเวลาดูนิสัยกันได้นานกว่านี้ แต่นี่พ่อแม่พยายามกีดกันทุกอย่าง ข้าพเจ้าออกจากงานมาอยู่ที่บ้าน แต่แฟนข้าพเจ้าก็พยายามตามตื้อไปบ้านบ่อยๆ และพยายามทำตัวให้ข้าพเจ้าสงสาร ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ เฉพาะต่อหน้าข้าพเจ้า โดยที่ลับหลังข้าพเจ้าไม่รู้เลย ก่อนแต่งงานกับสามี ข้าพเจ้าก็ให้เขาจุดธูปสาบานกันต่อหน้าพระพุทธรูปในห้องพระว่า ถ้าใครคิดจะนอกใจไปมีแฟนใหม่ ก็ขอให้มีอันเป็นไป ตอนนั้นในใจข้าพเจ้าคิดแต่เพียงว่าอยากให้เขาเป็นคนดีขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ยอมฟังคำเตือนของพ่อแม่เลย และคิดว่าถ้าอยู่กันแล้ว เขาทำตัวไม่ดีขึ้น ก็จะถือว่าเป็นเวรกรรมของเราเอง ที่หวังดีต่อเขา อยากให้เขาได้เป็นคนดี โดยลืมนึกถึงตัวเราเอง หลังจากแต่งงานกันแล้ว สามีข้าพเจ้าก็ยังทำตัวเหมือนเดิม คือไม่ดีขึ้นเลย ตกเย็นมาหรือบางทีไม่เย็น ว่างมาก็จะดื่มเหล้า ถ้าไม่มีเพื่อนก็จะดื่มคนเดียว และก็อ้างว่ากลุ้มใจ คิดมากเรื่องงาน พี่สาวพูดมาก บ่นมาก ตามแต่ที่จะอ้าง บางทีก็จะหาว่าข้าพเจ้าเอาใจไม่เป็น ไม่กิน นอนไม่หลับบ้าง พอเมามีเงินเท่าไหร่ก็ใช้หมด และหาเหตุขัดใจกับข้าพเจ้าเสมอมา ถ้าข้าพเจ้าไม่ยอมก็จะทะเลาะ ทุบตีกันทุกครั้งไป แต่พอหายเมาแล้วก็จะมาปากหวานขอโทษข้าพเจ้าไปเรื่อย จะไม่กิน ไม่ทำอีกแล้ว แต่ก็อดไม่ได้ เลิกไม่ได้เสียที ตอนนั้นสามีข้าพเจ้ามีอาชีพช่วยพี่สาวบริหารงาน คุมคนงานที่อยู่จังหวัดปทุมธานี ข้าพเจ้ามีหน้าที่ดูแลบ้าน ลูกชายตอนนั้นยังเล็กมาก อายุได้ประมาณแปดเดือน และยังขายของให้คนงานกินด้วย เช่น ขนมแห้ง และข้าวแกง เพราะบ้านพักอยู่ในโรงงาน เงินทองของเขา ข้าพเจ้าไม่ได้สนใจเลย เขาจะเป็นคนไปตลาดจ่ายกับข้าวเสมอ โดยอ้างว่าข้าพเจ้าซื้อของไม่เป็น คิดซื้อของทำกินไม่เป็น บางทีก็บอกว่าจ่ายมากไม่เห็นของ แต่ถ้าเขาจ่ายเอง หมดเท่าไหร่เท่ากัน เขาไม่เสียดาย เรื่องกินจะไม่เสียดาย แต่จะเสียดายเรื่องของใช้ส่วนตัว เช่น พัดลม ตู้เย็น ทีวี บอกว่าฟุ่มเฟือย ไม่มีประโยชน์ แต่ก็ชอบดูเหมือนกัน ชอบไปดูมวย และเล่นพนันกับเพื่อน ตอนหลังข้าพเจ้ารู้เข้า ซื้อทีวีสีไว้ดูที่บ้าน ตัดปัญหาข้ออ้างว่าที่บ้านไม่มีทีวีสีดู ต้องไปนั่งบ้านเพื่อน แต่ไม่บอกว่าจะเล่นมวย อยู่ต่อมาครั้งหนึ่ง เขาชอบแต่งตัวให้เรียบร้อยเป็นพิเศษ ต้องให้รีดผ้าให้ใส่ ปกติข้าพเจ้าจะไม่ว่างรีดผ้า นอกจากเสื้อผ้าที่จะใส่ออกงานเท่านั้น เพราะไม่มีเวลา ต้องทำงานคนเดียว ไม่มีคนช่วยงานเลย สามีก็ไม่เคยช่วยทำงานบ้านเลยแม้แต่วันเดียว วันหนึ่ง คนงานมาพูดกันว่า สามีข้าพเจ้าไปดูหนังกับผู้หญิงในโรงงาน ข้าพเจ้าก็ไม่ได้คิดอะไร และผู้หญิงคนนี้ก็รู้จักกับข้าพเจ้าด้วย ผู้หญิงคนนี้ดูไม่สวย แล้วก็แก่กว่าสามีอีก เมื่อสามีรู้ว่ามีคนงานมาบอกข้าพเจ้า เขาก็มาแก้ตัวให้ข้าพเจ้าฟังว่า เขาไปดูหนัง เพราะความเมา และก็นอนหลับในโรงหนัง ข้าพเจ้าก็ไม่ถามและไม่ได้ว่าอะไรต่อ วันต่อมา ข้าพเจ้านอนคอยเขาจนเกือบสว่าง แต่เขาก็ยังไม่กลับบ้าน รุ่งเช้ามา เขาก็น่าตื่นมาโวยวาย ว่าเขาถูกไล่ยิงเอา ตำรวจสอบปากคำอยู่จนสว่าง ข้าพเจ้ามารู้อีกทีว่า เขาจะเข้าไปส่งผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อนก ในซอยที่มีเรื่อง และคนยิงเขาก็เมา ชอบหาเรื่องคนอื่นอยู่เสมอ บางทีเขาเมาเขาก็จะคุยอวดคนอื่นว่า เขาเป็นคนยิงคนนั้นตายเอง เขาคิดว่าเขาเป็นคนเก่ง ทั้งที่เขาไม่ได้ยิงเลย ตำรวจได้ยินเขาพูด คิดว่าเขาทำจริงก็เลยถูกจับ และครั้งนี้เขาก็สู้คดีอีก หาว่าสามีข้าพเจ้าบุกรุกบ้านเขา ผลที่สุดก็แพ้คดี โดนตำรวจหลอกกินไปหลายหมื่น แถมยังติดคุกอีกหลายวัน นี่ล่ะนะ เขาถึงว่าน้ำเมาเปลี่ยนนิสัยคนได้ทั้งนั้น มันทำให้คนผิดศีลได้ทั้งห้าข้อ เพราะอย่างนี้แหละ ศีลข้อห้าจึงถือว่าสำคัญที่สุด ข้าพเจ้าโกรธสามีมาก จึงเก็บเสื้อผ้ามาอยู่ที่บ้านน้องสาวที่กรุงเทพ อยู่ประมาณครึ่งเดือน สามีก็มาตาม เล่าเรื่องให้ฟังว่า พี่สาวเขาให้มาตามกลับ และได้เล่าว่าตอนที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ ผู้หญิงชื่อนกได้เข้ามาอยู่ที่บ้านด้วย ช่วยทำงานบ้านให้ เมื่อพี่สาวมาเห็นก็สงสัย จึงถามนกว่าเป็นคนรับใช้หรอ ตอนหลังพี่สาวจึงรู้ความจริง และมาด่าว่าเป็นผู้หญิงที่ไร้ยางอาย มาอยู่บ้านผู้ชายได้อย่างไร เขาก็มีลูกมีเมียแล้ว นกก็ร้องห่มร้องไห้ กราบแทบเท้าพี่สาว อ้อนวอนขอให้เห็นใจเขาด้วย แต่พี่สาวก็ยังด่าอย่างไม่ไว้หน้า และไม่ยอมให้อยู่บ้าน นกจึงต้องวิ่งร้องไห้กลับบ้านไป แต่ถึงอย่างนั้นยังตามเอาเรื่องให้สามีไปขอขมา โดยเขาได้อ้างว่า พี่ชายนกเป็นนักเลง กลัวว่าจะทำร้ายเอา เขาไม่อยากมีเรื่องด้วย จึงตัดปัญหาเงินที่ได้มาจากคนเมา ที่ไล่ยิงก้อนหนึ่งจึงหมดไป และบอกว่าเขาไม่ได้คิดรักนกเลยที่ทำไป เพราะความเมาและอยากจะให้นกช่วยเหลือเรื่องเงินทอง คงคิดว่านกรวย เห็นมีทองใส่ ส่วนนกเองก็คงจะคิดว่าสามีของข้าพเจ้ารวย เห็นเป็นน้องชายเมียเท่าแก่ ระยะแรกพอสามีเมาขึ้นมา ก็จะออกจากบ้านไปบ้านนก ข้าพเจ้าก็โมโห จึงได้อุ้มลูกไปดักรอที่ร้านค้าปากซอยทางเข้าบ้านของนก แต่ไม่ได้รู้จักบ้านนก ในใจก็คิดว่าถ้าได้เจอทั้งคู่ จะพูดกันให้รู้เรื่องไปเลย ว่าจะเอาอย่างไรกัน ถ้าอยากได้และรักกันจริง ซึ่งสามีข้าพเจ้าคิดว่านกรวย จะได้ให้นกซื้อเขาไปเลย และจะได้รู้นิสัยนกด้วย ไปดักรอ แต่ก็ไม่เจอนก เห็นแต่สามีนั่งดื่มเหล้าอยู่ และเรียกให้ข้าพเจ้ากลับมาบ้านด้วยกัน แล้วเขาก็ไม่ได้ไปหานกอีกเลย กลัวข้าพเจ้าจะบ้าบิ่น และมีเรื่องกับนก เพราะรู้นิสัยผู้หญิงว่าถ้าหึงเรื่องสามีมีเมียน้อย ก็จะต้องแตกหักกัน จะเป็นตายก็ไม่กลัวใคร เหตุการณ์ก็อยู่ดีกันเรื่อยมา วันเกิดครบสองปีของลูกชาย เราก็ได้จัดปิ่นโตไปถวายพระที่วัดหงส์ปทุมมาวาส จังหวัดปทุมธานี ข้าพเจ้าก็ถามหลวงปู่เอี่ยมว่าจะให้ทำอย่างไรดีคะ ให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข เพราะสามีชอบดื่มเหล้า และก็มีเรื่องกันอยู่บ่อยๆ เช่น ขับรถคว่ำ ทะเลาะกันอยู่เสมอ หลวงปู่เอี่ยมท่านก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่บอกว่าเอาพระไปบูชา แล้วท่านก็ให้พระสังฆจายมาบูชา ท่านบอกว่าให้หมั่นสวดมนต์บูชาพระทุกวัน โดยที่หลวงปู่ท่านไม่รับเงินถวาย สามีก็เลยบอกว่าขอร่วมสร้างอุโบสถด้วย สามีได้เอาเงิน หนึ่งพัน บาทใส่ตู้บริจาค สามีไม่เคยคิดเสียดายเงินเลย ในเรื่องการทำบุญ เขาบอกว่าเราทำมาก เราก็จะได้มาก อยู่มาวันหนึ่ง สามีได้เมา แล้วเอาเงินไปเล่นการพนันจนหมด เราก็ได้แยกกันอยู่ อยากจะดัดนิสัยเขาด้วย เพราะขืนทำเฉย ไม่รู้เรื่องรู้ราว เขาก็จะไม่จำ แล้วก็จะทำใหม่อีก แล้วเมื่อไหร่เขาจึงจะเลิกเหล้า ถ้าไม่ยอมเลิกเหล้าแล้ว ครอบครัวเราก็จะไม่มีความสุข ข้าพเจ้านอนหลับก็ยังต้องระแวงเลยว่า เขากลับมาจะปกติไหม มีเรื่องราวอะไรอีกไหม ไม่เคยมีความสบายใจเลย สามีชวนให้มาค้าขายกันที่กรุงเทพ ข้าพเจ้าไม่ยอมมา เพราะไม่แน่ใจว่าเขาเลิกเหล้าได้หรือยัง ถ้าเลิกไม่ได้จะไปค้าขายอะไรพอกิน เงินทุนเขาก็ไม่มีเลย มีที่ข้าพเจ้าแอบเก็บไว้ หกพัน บาท จะไปพอเสี่ยงอะไร ไหนจะค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ สามีก็เลยมาอยู่คนเดียว ปั่นจักรยานขายขนมจีบซาลาเปาก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นขับรถให้เขาส่งคนงานทำสวน ความลำบากทำให้เขาคิดได้ เขาเริ่มเลิกดื่มเหล้า และคิดทำมาหากินอย่างจริงจัง ชวนลูกเมียมาอยู่ด้วย เพราะเขาอดคิดถึงลูกไม่ได้ เมื่อก่อน ตอนเขาขายขนมจีบซาลาเปา เขายังรับลูกชายมานั่งรถขายด้วยกันเลย ต่อมาข้าพเจ้าและลูกมาอยู่กับเขา โดยอาศัยบ้านพี่สาวเขา ซึ่งได้ซื้อทิ้งไว้ น้องสาวเขาเพิ่งย้ายบ้านไป ไม่มีคนอยู่ ไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้าน เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ เราสองคนก็มาคิดค้าขายของที่เป็นอิสระ แต่ต้องมาเป็นของที่ลงทุนน้อย ขายแล้วมองเห็นกำไรเลย เพราะเราไม่มีทุนมาก และไม่เคยมีประสบการณ์ ก็คิดจะทำข้าวเหนียวปิ้งขาย เราลงทุนซื้อรถเข็นเก่าๆมา แปดร้อย บาท เตาปิ้ง และของใช้อีกนิดหน่อย ส่วนต้นทุนที่ซื้อของขายประมาณวันละ สองร้อย บาท ขายแล้วก็ได้กำไรวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทบ้าง หรือถ้าวันไหนขายมากก็ได้มากกว่านี้ เราทำกันไม่เป็นหรอก ก็อาศัยถามสูตรคนอื่นเขา แล้วเอามาคิดดัดแปลง ปรับปรุงจนอร่อย มีคนติดกันมากมาย ขายดีจนทำไม่ทัน พอถึงหน้ามะม่วงสุก ก็เปลี่ยนมาทำข้าวเหนียวมูนขาย มีคนมาสั่งทำข้าวเหนียวมูนขายก่อน แล้วก็ทำขายเองด้วย เมื่อก่อนนี้ สามีข้าพเจ้านึ่งข้าวเหนียวยังไม่สุกเลย ข้าพเจ้าสอนเขาก็ไม่ฟัง บอกว่าก่อนนึ่งข้าวเหนียวให้แช่น้ำสักครู่หนึ่งก่อน เขาบอกว่าไม่ต้องหรอก ข้าวใหม่ ล้างแล้วนึ่งเลย เขาก็เอามานึ่ง แต่ข้าวไม่สุก ทำให้เขามีประสบการณ์เอง เขาถึงจะเชื่อ นิสัยสามีเป็นแบบนี้แหละ เตือนอะไรก็ไม่ยอมเชื่อ ต้องให้เจอเอง ระยะนี้ค้าขายดีขึ้น เขาเก็บเงินเองหมด พอมีเงินหน่อย เพื่อนก็มายืมไป สองพัน บาท ไม่ยอมมาคืน สามีเพิ่งมาบอกข้าพเจ้าตอนหลังที่จะไม่ได้คืนแล้ว ถ้าบอกก่อน กลัวข้าพเจ้าจะไม่ให้ยืม ตอนหลังอีกหน่อยก็เอาเงินไปซื้อบุหรี่นอก ซึ่งมีญาติห่างๆมาชวนไปซื้อด้วยกัน ความโลภยังมีอยู่มาก เขาก็พาไปโรงแรมแห่งหนึ่ง และให้รออยู่ข้างล่าง บอกว่าให้รออยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหน จะเอาเงินขึ้นไปให้เขา แล้วเอาบุหรี่มาให้เลย รออยู่ สองถึงสาม ชั่วโมง ขึ้นไปตามก็ไม่เจอ จึงรู้ว่าโดนหลอกแล้ว เสียดายเงิน อุตส่าห์เก็บตั้งนาน กะจะอวดเมียหน่อยว่าตัวเองทำดี หาเงินเก่ง ตอนหลังก็มานั่งปรงตก คิดเสียว่าชาติก่อน เคยไปเอาของเขามา เราไม่ใช้เขา เขาจึงตามมาเอาคืน เพื่อปลอบใจตัวเองไม่ให้คิดมาก เพราะขืนคิดมากก็ไม่มีประโยชน์ ทำให้ทุกข์ใจเปล่าๆ ระยะหลัง สามีมีนิสัยดีขึ้น ว่างมาไม่รู้จะทำอะไร ก็เข้าห้องพระ สวดมนต์ ฝึกทำสมาธิโดยไม่ต้องมีคนชักชวน วันพระจะถือศีลแปด ทานมังสวิรัติ จนทุกวันนี้ไม่ทานเนื้อสัตว์เลย ทำให้อารมณ์เย็นขึ้น เมื่อก่อนอารมณ์ร้อน โกรธง่าย ขี้บ่น จุกจิก เรื่องมาก เลือกกิน ชอบเข้าร้านอาหาร หาแต่ของอร่อยอร่อยทาน จะแพงไม่ว่า ขอให้ถูกปาก เดี๋ยวนี้ที่ทานมังสวิรัติ สามีให้เหตุผลว่าเพื่อลดการเบียดเบียนสัตว์ลง ไม่ว่าสัตว์หรือคนก็รักชีวิตเหมือนกัน เราก็รักชีวิตเรา เราก็ไม่กินเขา ก็ทำให้เขามีชีวิตยืนยาวอีก และเพื่อเป็นการฝึกไม่ให้ติดไปในรสชาติอาหาร กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน เรื่องการสูบบุหรี่นี้ก็เหมือนกัน ลูกชายจะเตือนพ่อเขาเสมอว่า พ่อครับ เมื่อไหร่จะเลิกสูบบุหรี่เสียทีละครับ บุหรี่ทำให้ตายเร็วนะ พ่อเขาจึงว่า พรุ่งนี้ครับ พ่อจะเลิก แต่ก็เลิกไม่ได้ จนมาวันหนึ่ง ได้เปิดเทปของหลวงพ่อท่านสอนว่า คนเราถ้ายังบังคับใจตัวเองไม่ได้ จะไปบังคับหรือทำอะไรได้สำเร็จ จึงพยายามบังคับใจตัวเองให้เลิกสูบบุหรี่ คิดว่าเรานี่มันโง่นะ อยู่ดีๆก็เอาเงินไปเผาเล่น โดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แถมยังเสียสุขภาพ เจ็บคออยู่บ่อยๆ ต้องทานยาอยู่เสมอ เสียเงินเดือนละหลายร้อยบาท และก็เลิกสูบบุหรี่ได้สำเร็จ เลิกสูบตอนแรกๆ ก็ยังมีความอยากอยู่ เห็นใครสูบบุหรี่ก็เกิดมีความอยาก จึงพยายามบังคับ ความอยากได้สำเร็จ เขามีเงินเหลือมากขึ้น ระยะหลังนี้สามีเขาจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านทุกวันไม่ได้ขาด เขาจะเน้นเรื่องการทำทาน รักษาศีล และสวดมนต์ภาวนา ถ้าไม่มีโอกาสได้ใส่บาตร ก็จะมีบาตรหยอดเงินไว้หน้าหิ้งพระ หยอดทุกวันมิได้ขาด ทำให้จิตใจเขาดีขึ้นมาก ตัดความโลภ โกรธ หลง ได้มากเลย เมื่อก่อนขายของก็มัวห่วงว่าได้ทุนหรือกำไร พลอยทำให้จิตใจหงุดหงิดท้อแท้ อยากจะเปลี่ยนอาชีพอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวนี้จิตใจสบาย ไม่ห่วงไม่กังวล ไม่ทุกข์ใจ จะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ เงินทองก็มีใช้ไม่ขาดมือ ถึงจะยังไม่ร่ำรวย แต่ก็อยู่กันอย่างมีความสุขดี จะไม่ห่วงเป็นทุกข์ ถึงอนาคตข้างหน้าว่าจะมีบ้านอยู่ มีกิน มีให้ลูกเรียนหนังสือไหม แต่จะพยายามทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นอกจากนี้ยังหาโอกาสสละเวลาไปปฏิบัติธรรมกับพระอริยสงฆ์อยู่เสมอ และก็โชคดีที่ท่านพระอาจารย์แต่ละรูปได้มีเมตตามาแสดงธรรม โปรดพวกเราชาวคณะพุทธธรรมปฏิบัติ ทำให้ครอบครัวของข้าพเจ้าได้มีเวลาไปฟังธรรมมากขึ้น เพราะอยู่ใกล้บ้าน ข้าพเจ้าไปฟังธรรมทุกครั้ง ก็จะพาลูกชายไปด้วยเสมอ เพราะเขามีความสนใจตั้งแต่อายุสามขวบ อ่านหนังสือไม่ออกก็ชอบ สวดมนต์เองได้ เช่น บทมงคลจักรวาลแปดทิศ บทแผ่เมตตา ซึ่งได้ฟังจากพ่อเขาสวดทุกวัน เด็กนี่อย่างบริสุทธิ์ ถ้าเราป้อนสิ่งที่ดี โตขึ้นเขาก็จะเป็นคนดี สิ่งแวดล้อม เช่น พ่อ แม่ และคนใกล้ชิด ก็มีส่วนทำให้เด็กดี หรือไม่ดีได้ ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี เด็กก็จะเป็นเช่นนั้น เราเป็นพ่อแม่ จึงต้องพยายามอบรมเขาอย่างมีเหตุผล เขาถึงจะยอมรับฟัง ปัจจุบันนี้ สามีอายุ สามสิบสี่ ปี ข้าพเจ้าอายุ สามสิบ ปี มีบุตรชายหญิงทั้งหมดสองคน และก็เพียงพอแล้ว ลูกชายอายุย่างแปดขวบ ลูกสาวเพิ่งจะขวบครึ่ง เราเร่งปฏิบัติธรรม แข่งกับเวลากันมากขึ้น เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะตาย ความตายเป็นของแน่นอน เราไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท ฉะนั้น ถ้าทุกท่านอยากจะมีความสุขที่แท้จริง ควรมาปฏิบัติธรรม ดำเนินรอยตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเถอะ สิ่งทั้งหลายมีใจเป็นผู้นำ มีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จที่ใจ ถ้ามีคนใจชั่วแล้ว พูดอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตาม ความทุกข์ย่อมติดตามผู้นั้น เหมือนล้อเกวียน หมุนไปตามรอยเท้าโค